สวัสดีค่ะ ร้านทอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะ หนูมีสินค้ามาอัปเดตมี 3 รายการเลย แต่ว่าจะเป็นแค่ตัว 50 แรงนะคะ 50 DT แล้วก็ 50 SP แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจช้างศึกนะคะ มีมานำเสนออีกหนึ่งตัวเลยแล้วกันนะคะ เริ่มต้นไปที่ราคา 455,000 บาท 455,000 บาทนี่ก็หนูจัดมาที่หนูรีวิวลงก็คืออุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะคะรถนี่ราคารวมปรับสภาพนะคะ ราคารวมปรับสภาพนะคะ ร้านเราตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ติดถนน4 เลนเส้นวาปี101ค่ะ หรือว่าอยู่ปากทางบ้านคำป้อมน้อยค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดที่สะดวกเข้ามาก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ ตอนนี้ค่ะ 50 DT ค่ะ 50 DT ตอนนี้จดทะเบียนปี 63 ค่ะลูกค้า จดทะเบียนปี 63 อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้นนะคะ อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้น เครื่องดีเกียร์ดียางดี 4 เส้นนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้จะอยู่ที่ ตืด1,300 นะคะ ลูกค้า 1,300 อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้นค่ะ ปี 63 ค่ะ ราคาตอนนี้หนูขายที่ 455,000 บาทค่ะลูกค้า 455,000 บาท ราคามาต่อรองได้หน้างานนะคะ 455,000 บาท ราคาต่อรองได้หน้างานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาดูก็สามารถวิดีโอคอลดูได้นะคะ ก็สามารถวิดีโอคอลดูได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีนะคะ ถ้าสะดวก วิดีโอคอลก็สามารถทักทางร้านมานะคะ หรือแอดไลน์แล้วก็โทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้า อยากดูตัวไหนรุ่นไหนก็สอบถามได้นะคะ ตัวนี้ 50 DT ราคาที่ 455,000 บาท อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้น ราคานี้รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานทุกจุดนะคะ แล้วก็อีกตัวนะคะ ตัวนี้ช้างศึก ใครที่ชอบ เท่ๆใครที่ชอบหล่อๆเท่ๆต้องเป็นช้างศึกเท่านั้น ยางดี4 เส้นนะคะ เปลี่ยนยางหน้าใหม่คู่หนึ่ง ปี 63 นะ รถคันนี้ 2563 นะคะ ปี 63 อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้นเช่นกันค่ะลูกค้า อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้นเช่นกัน ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,400 ค่ะ 1,450 นะคะ คลัตช์ไม่เคยตัดเครื่องดีเกียร์ดีไม่ไอไม่ดันเอกสารเล่มชุดโอนครบนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ให้ไป 2 ชิ้นนะคะ ราคาคันนี้ราคารวมปรับสภาพพร้อมใช้งานหนูเปิดไปที่ 475,000 บาท 475,000 บาทนะคะ ลูกค้า รถเช็คสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกซีลรูปหมากพอตั้งพอนอนทางร้านเราเช็คบริการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยค่ะ 0806110653 ค่ะ แล้วก็อีกตัวจะเป็น 5018 SP นะคะ ตอนนี้ 5018 SP จดทะเบียนปี 65 นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนปี 65 ยางดี4เส้นนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้คู่หนึ่งไปเลยนะคะ ปกติยางหน้ายางเก่ามันดีอยู่นะคะ ลูกค้า แต่ว่าก็คือลูกค้าเขาไปเหยียบตอไม้ แล้วทีนี้มันทำให้ไม่สวยทางร้านเราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ พวกซิ่นนะคะ ซิ่นคลัตช์ไม่เคยตัดเลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง สีเดิมทั้งคัน อุปกรณ์หนูให้ไป2ชิ้น อุปกรณ์ให้ไป2ชิ้น ราคารวมปรับสภาพพร้อมใช้งานอยู่ที่ 545,000 บาท 545,000 บาท ปี 65 นะคะ ลูกค้ายางดี4เส้นเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้อยู่ที่ 1,200 ค่ะ ลูกค้า 1,200 นะคะ ร้านทอเจริญตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ติดถนน4เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วสามารถนัดก่อนได้ล่วงหน้า1วันนะคะ เผื่อบางทีถ้าลูกค้าไม่นัดมาเผื่อบางทีมาแล้วเสียเที่ยวนะคะ เพราะว่าบางทีรถอาจจะไม่มีนะคะ สามารถสอบถามรุ่นอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น3 36นะคะ40 47ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีคละกันแทบทุกรุ่นเลย ยกเว้นรุ่น M นะคะ แล้วก็ 34 45 จะไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ นานๆทีเข้ามาถ้าไม่สวยจริงก็ไม่เอาเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้นะคะ 0806110653 50 DT 50 SP ราคาเริ่มต้นที่ 455,000 บาท ราคาต่อรองได้หน้างานนะคะ ทางร้านเราส่งฟรี 200 กิโล ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ